คุณธารทิพย์ บัวสวัสดิ์ รับ สอง รางวัลใหญ่ CEO Women Award สองพันยี่สิบสาม และ เอส เอ็ม อี Thailand Award สองพันยี่สิบสาม สภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ร่วมกับจิตอารีมาดามอุปถัมภ์เครือข่ายองค์กรสตรีไทย และสหกรณ์อุตสาหกรรมไทย จัดงานประกาศเกียรติคุณธุรกิจแห่งความเป็นเลิศ ให้กับนักธุรกิจ นักบริหารที่ประสบความสำเร็จ ในการดำเนินธุรกิจ ภายใต้คุณภาพและมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล กับรางวัลคุณภาพเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอส เอ็ม อี Thailand Award สองพันยี่สิบสาม และรางวัลเชิดชูเกียรติ นักบริหารนักธุรกิจหญิงเก่งแห่งอาเซียน CEO Women Award สองพันยี่สิบสาม ที่มีผลงานโดดเด่นในภูมิภาคอาเซียน ให้แก่หญิงเก่งที่มีศักยภาพ และความสามารถประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังสามารถเป็นต้นแบบตัวอย่างผู้หญิงเด่นที่ดีแห่งอาเซียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับคนรุ่นต่อไปนำไปปฏิบัติตาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ธารทิพย์ บัวสวัสดิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Healthy Food Trading จำกัดค่ะ
วันนี้มารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเอ่อรับรางวัลนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจในการที่จะเอ่อนำไปทำงานให้เอ่อกิจการเราเจริญรุ่งเรืองกว่านี้ค่ะ
ถือเป็นสองรางวัลเลยทีเดียว
สองรางวัลใช่ค่ะ
รางวัลอะไรบ้างคะ
อ่าวันนี้ได้เป็นตัว C อ่ารางวัลแรกนะคะเป็น C CEO Women Award Asian นะคะ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลก็คือเป็น เอส เอ็ม อี Thailand Award ค่ะ
อยากให้พูดถึงธุรกิจที่ทำหน่อยตอนนี้ทำอะไร
ค่ะเอ่อปกติบริษัทเรานะคะก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งผลไม้นะคะให้กับ Modern Trade ต่างๆนะคะก็อาทิเช่นก็จะเป็น Foodland Supermarket นะคะ The Mall นะคะเอ่อ Lemon Farm Makro ค่ะแล้วก็ Max Value เราจำหน่ายสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลผลิตทางการเกษตรนะคะก็ได้มีส่วนในการผลักดันแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่นะคะให้มีตลาดที่กว้างขึ้นแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ Product ทางการเกษตรของเราเนี่ยเราต้องการที่จะยกระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพซึ่งจะสังเกตได้ว่าผักและผลไม้ไทยเนี่ยจริงๆเป็นที่ชื่นชอบของต่างประเทศเป็นอย่างมากนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าผลไม้ไทยเนี่ยในส่วนของต่างชาติ จากที่เราบริษัทเราจำหน่ายอยู่ในกลุ่มลูกค้าต่างชาติเนี่ยเราพบว่าลูกค้าชื่นชอบผลไม้ไทยมาก แต่เราคนไทยเองนะคะบางครั้งเนี่ยยังยังไม่ได้โฟกัสเห็นคุณค่าตรงนั้นนะคะ ทางบริษัทเราเองมีเจตนารมณ์ที่ดี แล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันผลผลิตทางการเกษตรตัวนี้ค่ะขึ้น ให้ได้มาตรฐานขึ้นไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำนะคะผลักดันให้เกษตรกรเนี่ยค่ะได้มีการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีได้มาตรฐาน เมื่อได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ อัปเกรดนะคะช่วยเกษตรกรให้เกษตรกรเห็นว่าเราสามารถพัฒนาให้เป็นกลุ่มตลาดพรีเมียมทำให้ได้ราคาขึ้นเกษตรกรก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
และอีกส่วนหนึ่งนะคะจากชื่อบริษัทก็คือ Healthy Fruit ก็คือมุ่งเน้นที่เราต้องการที่จะให้ผลผลิตทางการเกษตรของเราเนี่ยนะคะปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะคือปลอดภัยตั้งแต่เกษตรกรผู้ปลูกนะคะแล้วก็เราในฐานะผู้รวบรวมแล้วก็ส่งต่อไปยังผู้บริโภคต้องการให้ผู้บริโภคได้ทานผลผลิตทางการเกษตรไทยที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อย่างเป็นการอย่างผลไม้กับผักมันมีอายุของมันอ่ะเราเคยเจอปัญหาที่แบบว่ามันมันเน่าเสียก่อนที่จะไปถึงที่เราจะส่งไหมคะส่งถึงมืออะไรเงี้ย
ถึงมือ อ่า ค่ะมีค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนานะคะในส่วนของโรงคัดบรรจุนะคะ จริงๆแล้วในการที่เราทำธุรกิจเกี่ยวกับผลไม้เริ่มแรกเลยคือเราจะต้องรู้จักธรรมชาตินะคะ nature ของผลไม้แต่ละตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยมี shelf life แค่ ยาวแค่ไหนนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวที่เราส่งในประเทศนะคะอย่างกลุ่มพวกเงาะโรงเรียนนาสารตัวตัวนี้ถือว่าเป็นผลผลิตหลักที่เราส่งให้กับ Gourmet Market นะคะตัวนี้เราจะมีการ packing นะคะโดยการแพ็คด้วยควบคุมอุณหภูมิทำให้เวลาส่งถึงมือผู้บริโภคอะค่ะทำให้ shelf life เขาค่อนข้างยาวแล้วก็เป็นผลดีกับคู่ค้าเราด้วยค่ะ
แล้วตอนนี้ทางบริษัทวางแผนการตลาดไว้ยังไงบ้างคะ
การตลาดณตอนนี้นะคะก็คือคิดว่าในปีหน้านะคะเราจะมีการขยายในส่วนของกลุ่มค้าปลีกในส่วนของค้าปลีกเนี่ยคือเราจะมีพนักงานของบริษัทเราเองไปประจำอยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะณปัจจุบันนี้ก็มีทั้งหมด อยู่หกสาขาซึ่งปิ๊กก็จะผลักดันตรงนี้ค่ะขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อ ตัวค้าปลีกของเราเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันจะเป็นกลุ่มผลไม้ตัดแต่งที่เป็นตัดตัดสดนะคะแล้วก็ส่งถึงมือผู้บริโภคพร้อมทาน
อือฮึ
นะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่ปิ๊กกล่าวไปตอนแรกก็คือเป็นการค้าส่งค้าส่งตัวนี้เราจะส่งสินค้าเป็นล็อตใหญ่ๆนะคะให้กับศูนย์กระจายสินค้าของคู่ค้าโดยตรงค่ะแผนการตลาดปีหน้าก็จะขยับขยายตรงนี้ขึ้นค่ะ
อย่างสวนที่เราเลือกค่ะอันนี้เราเป็นคนเลือกเองหรือว่าจะมีเกษตรกรเข้ามาหาเราคะ
เอ่อจริงๆก็ หลักๆเลยก็มีการคัดเลือกเกษตรกรด้วยนะคะ แล้วก็เกษตรกรบ้านเราเนี่ยจริงๆณปัจจุบันนี้ค่ะมีการรวมตัวรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐเข้าไปสนับสนุนนะคะ ก็ทำให้ได้มาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่ทางเราเองเนี่ยจริงๆแล้วตัวปิ๊กเองเป็นลูกเกษตรกรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเอ่อมีความ เอ่อความเข้าใจเข้าอกเข้าใจตัวเกษตรกรเองว่าจริงๆแล้วเขาไม่สามารถที่จะทำตลาดได้ เราในฐานะผู้รวบรวมนะคะ พูดง่ายๆก็คือเราก็ยังคงต้องมีคนกลางในการจัดการในเรื่องของการคัดบรรจุในการของคัดคุณภาพ เพื่อทำให้เวลาเราส่งไปยังคู่ค้าเราแล้วเนี่ยเอ่อก็จะไม่มีผลเรื่องคุณภาพ แล้วมันก็เป็นชื่อเสียงให้กับกลุ่มเกษตรกรนั้นๆที่เป็นคอนแทคกับเราอยู่อะค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากบริษัทเรากับอ่าท่านผู้ชมหน่อยค่ะเผื่อเกษตรกรดูอยู่แบบอยากเข้าร่วมอยากจะมาขายสินค้ากับเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เอ่อสำหรับบริษัท Healthy Food Trading นะคะ คือเรามีเจตนารมณ์นะคะ ที่ต้องการที่จะผลักดันกลุ่มเกษตรกรนะคะ ที่เอ่อสนใจในการส่งสินค้าเข้าจับเอ่อจำหน่ายกับห้างสรรพสินค้าหรือว่า Modern Trade สามารถติดต่อผ่านมาทางบริษัท Healthy Food นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง ห้า นะคะ ทางเราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาสำหรับกลุ่มเกษตรกรที่เอ่อคิดว่าไม่สามารถที่จะทำตลาดได้เอง แต่ทางเรายินดีที่จะให้การช่วยเหลือและสนับสนุนตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ อะไรนะ
อ่าทางเพจเราก็จะมีอยู่สองเพจนะคะ ก็คือมีเพจนาสารฟาร์ม แล้วก็เพจ Healthy Food ค่ะอ่าสามารถเอ่อทางเกษตรกรสามารถติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้เช่นกันค่ะ